วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าระเบิดที่ Ratchaprasong และสาทรอาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในนะครับและนี่ไม่ใช่การยอมรับด้วยปากเปล่าเท่านั้นในการแถลงข่าววันนี้ตำรวจแสดงแผนผังให้เห็นความเชื่อมโยงของขบวนการนี้อย่างชัดเจนถ้านับเฉพาะผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับคดีระเบิด Ratchaprasong และสาทรผู้ต้องหาหลักๆมี5คนก็คือนายอีซานผู้สั่งการและกับผู้จ้างวานนายบิลาเติร์กมูฮัมหมัดหรือว่าชายเสื้อเหลืองที่เข้าไปวางระเบิดศาลท้าวมหาพรหมหรือว่าชื่อปลอมก็คืออาเดมคาราดักนายมิลาลียูซูฟูคนที่ทำหน้าที่ส่งระเบิดให้กับนายบิลาเติร์กมูฮัมหมัดและอาจจะทำหน้าที่กดระเบิดที่ศาลท้าวมหาพรหมด้วยนะครับนายซูแบร์หรือว่าชายเสื้อสีฟ้าที่ถูกจับภาพไว้ได้ที่ท่าเรือสาทรและที่สำคัญตัวละครใหม่วันนี้แหละครับที่ตำรวจพูดถึงก็คือนายออสพยุงวงศ์หรือว่ายงยุทธพบแก้วเป็นคนไทยที่ตำรวจเชื่อว่าคอยทำหน้าที่ประสานงานชี้จุดให้ขบวนการชาวต่างชาติเหล่านี้ไปหาซื้ออุปกรณ์ประกอบวัตถุระเบิดและก็มีพยานยืนยันว่าเห็นนายออสพยุงวงศ์พูดคุยหรือว่าอยู่กับผู้ต้องหาเหล่านี้ที่พูนอนันต์อพาร์ตเมนต์นะครับที่จริงชื่อของนายออสพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริเคยพูดถึงมาแล้วเมื่อวันเสาร์แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ตำรวจแสดงแผนผังให้เห็นชัดเจนว่านายออสคนนี้แหละครับคนไทยเคยมีประวัติเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่มีนบุรีเมื่อปีที่แล้วในที่เกิดเหตุวันนั้นที่น่าจะเป็นอุบัติเหตุก็พบไปป์บอมลักษณะใกล้เคียงกับเหตุระเบิดที่ Ratchaprasong และสาทรคดีนี้มีผู้ต้องหาหลายคนนะครับแต่ว่ามี2คนที่น่าสนใจคือนายกษิดิษฐ์ธนรัตน์และนางอัมพรใจก้อน2คนนี้ถูกเชื่อมโยงไปเหตุต่อไปก็คือระเบิดที่ย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 ที่สมานเมตตาแมนชั่นตรงกับเหตุระเบิดที่มีนบุรีก็คือนายกษิดิษฐ์ธนรัตน์กับนางอัมพรใจก้อนเห็นภาพเหล่านี้แล้วคุณผู้ชมครับทำไมตำรวจถึงเชื่อว่าเหตุระเบิดที่ Ratchaprasong และสาทรถึงมีความเชื่อมโยงกับการเมืองก็เพราะว่าถ้าย้อนกลับไป2เหตุการณ์ก็คือที่สมานเมตตาแมนชั่นเมื่อปี 53 และที่มีนบุรีเมื่อปี 57 ฝ่ายความมั่นคงเคยสรุปออกมาแล้วนะครับว่า2เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองภายในหรือว่ากลุ่มที่เคยเสียผลประโยชน์ทางการเมือง และนี่คือคำอธิบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ก็เหตุที่สมานเมตตาแมนชั่นที่มีนบุรีเป็นเหตุ มาจากเรื่องการเมืองใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้นะครับ มีทั้งความเสียหาย ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไปทำลายเครือข่ายการค้ามนุษย์ นั่นคือ เกิดความโกรธแค้นที่ธุรกิจเขาถูกทำลายไปนั่นคือสาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งมีความเชื่อมโยงของตัวบุคคลไปเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเพราะฉะนั้นเราตัดประเด็นไม่ได้ครับว่าเรื่องนี้ น่าจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะ พยานหลักฐานมันเป็นเช่นนั้นเราไม่ได้ต้องการที่จะใส่ร้ายป้ายสีหรือให้ร้ายใคร
ไม่ใช่แค่ในออสและความเชื่อมโยงกันทางการเมืองจาก2เหตุการณ์ที่สมานเมตตาแมนชั่นและที่มินบุรีเท่านั้นนะครับที่ตำรวจทำให้เห็นความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่ราชประสงค์แต่ว่าตลอดการแถลงข่าว1ชั่วโมงวันนี้ที่พนักงานสอบสวนใช้เวลากว่า1เดือนสอบสวนทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าใครทำหน้าที่อะไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรคดีนี้น่าจะจบเร็วเมื่อขึ้นศาลทหารครับ
1 ชั่วโมงเต็มที่ตำรวจทหารใช้เวลาแถลงข่าวสรุปคดีระเบิดราชประสงค์และสาทร
บอกไปด้วย
แบ่งผู้ต้องหาสำคัญในระดับปฏิบัติการได้ 5 คน ประกอบด้วยนายอีซานผู้วางแผนและสนับสนุนค่าใช้จ่าย นายอับดุลเราะมานผู้ประสานงานนำกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาในประเทศ นายเมียไลรียูซูฟูผู้ประกอบระเบิด
เพื่อให้ พี่น้องประชาชน
นายซูแบร์หรือชายเสื้อฟ้า
และสังคม นายซูแบร์
และนายอาเดมคาราดักผู้วางระเบิด
ขณะนี้
ส่วนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุมาจากกลุ่มบุคคล2กลุ่มที่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย
ทราบว่า วันนาหรือยาไมซอเป็นผู้ เช่ากับ
มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ เราเชื่อมั่นว่า มาจาก การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปทำลายหรือไปจับกุมกระบวนการหรือเครือข่ายการค้ามนุษย์นะครับแต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่ายังมีกลุ่มบุคคลหรือบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง กระบวนการนี้หรือการก่อเหตุในครั้งนี้ เป็นผู้จ้างวาน หรือใช้สอยอย่างที่ผมเคยพูดมาโดยตลอดว่า มีบุคคล หลายคน หลายกลุ่ม ที่มีวัตถุประสงค์ มีความต้องการหรือมี จุดประสงค์เดียวกัน ได้ร่วมกัน ทำให้ทุกฝ่ายนั้นสมประสงค์นะครับแต่ผู้จ้างวานที่อยู่เบื้องหลังนี้ ก็เป็นหน้าที่ที่ พนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนขยายผลต่อไปครับ
หลักฐานจากการสอบปากคำพยานที่มีมากกว่า 200 ปาก ภาพจากกล้องวงจรปิด และหลักฐานจากที่เกิดเหตุที่ตรงกัน เช่นวันเวลาที่ผู้ต้องหาปรากฏในภาพวงจรปิด อุปกรณ์ประกอบระเบิด ชิ้นส่วนระเบิด และอื่นๆ ในจุดเกิดเหตุศาลท้าวมหาพรหม แยกราชประสงค์ และท่าเรือสาทร ทำให้ผู้ต้องหาจำนนต่อหลักฐาน รับสารภาพ ส่วนผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้การสืบสวนและศาลอนุมัติหมายจับไปแล้ว 17 หมายขณะนี้จับได้ 2 คน คือนายอาเดมคาราดัก และนายเมรลียูซูฟู ส่วนอีก 15 คนยังหลบหนี สำหรับคดีนี้ถือเป็นคดีที่เกี่ยวกับความมั่นคง ตำรวจมีเวลาการสอบสวนอีกประมาณ 60 วัน จากนั้นจะนำขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลทหาร และหากตัดสินแล้วก็ถือว่าคดีเป็นที่สิ้นสุด เพราะการพิจารณาคดีในศาลทหารมีเพียงชั้นเดียว